สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Tea6 และก็อยู่กับ Monster Hunter Rise DLC Sunbreak นะครับ ก็วันนี้จะตีเป็นบาเซลกีนนะครับหนึ่งในตัวที่ผมเกลียดที่สุด ฉายาเครื่องทิ้งระเบิดแห่งโลกมอนฮันนะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมเลยนะครับ
ดาบจะเปลี่ยนใหม่ไอ้เหี้ยดาบเดิมไปครับ
ไหน มึงอัปเกรดเหรอของโกเลมอะนะ
ไม่ ดูเฉยๆว่าดาบราชาเป็นยังไง
ไหนดาบ อ๋อราจัง
ดูดาบราชาไม่
ยังไม่ได้ดูดาบราจังเลย
ดาบว่าเหมือนเดิม
มันเท่แล้วมั้ง เอ้ยโดนไปนัดหนึ่งโอ้ย แม่งใช้เสียงคำรามเดียวทีเล็กเลยไอ้ตัวนี้เนี่ย เสียงไม่เหมือนทีเล็กเป๊ะเลย
บีบหน้า
โอ้ย ผมว่าอย่าเข้าใกล้นะ
เฮ้ยระเบิด
มันวางทูบไว้เต็มเลยอะ
นี่สงครามเวียดนามไอ้เหี้ย
เอ้ยระเบิด
วางระเบิด
มันมีระเบิดข้างหลังได้ไงวะ
คือว่า Perfect Spider หาแม่งเนี่ย
มึงดูดิไอ้ทูบเต็มเลย
ไปจัดการมันลูกพ่อ
อ้าวงั้นก็แจ๋วดิทีนี้
อ้าว
นั่นแหละมึงเห็นปะ
ก็ขี่เลย ขี่
พับเผ็ดไง
อ๋อนี่มันเอาไว้ล่อตัวอื่นเหรอ
ไม่อันนี้มันเอาไว้นี่ขึ้นขี่เฉยๆอ้าวเหี้ยมึงพับเผ็ดมันเป็นนี่ไงประมาณแบบ หุ่นละครเก่าๆนึกออกปะ หุ่นไอ้ตุ๊กตาหุ่นไม้อะพับเผ็ดประมาณ
เรื่องอะไรผมก็วางกันนะพี่
เอ้ยไม่โดน
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ นี่แน่
บอลไฟฟ้าอ่ะ
ไฟฟ้ามันก็ตีหัวแม่ง
โอ้ยไม่โดน โอ้ยโดนมันจุดธูปใส่กูด้วยไอ้เหี้ยแย่แล้ว
เอ๊ะ
สัตว์ไม่โดนแม่งหลับไปแล้วแม่งตันเนี่ยโดยเจ็ตแน่เลยรุ่นนี้
อ้าว อ๋อ ไม่ทันไอ้สัส
เคาน์เตอร์ทันวะโทษทีไอ้วุด เคาน์เตอร์ทันแต่ตีวุดก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
โอ้ยแม่งไม่เห็นระเบิดไอ้เหี้ย
โอ้ยระเบิดโคตรแรงเลยสัตว์มึงแรงเกิน มึงแรงเกินระเบิดมึงแรงเกินแรงเวอร์เลย
ระเบิดระเบิด
ไม่วุด โอ้โห มันเอาจริงแล้วโอ้ย
เอ้า
อ้าวกินผิด
เราจะตีข้างหน้า ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่หยุดเลยเฮ้ยไม่หยุดเลย
เฮ้ย โอ้ย
ท่าอันตรายนี่มันท่าใหม่
สงคราม
นี่มันกลิ่นความเจริญนี่หว่า
เครื่องบินรบอเมริกาเฮีย
มึงมีท่าใหม่ท่าเดียวแบบว่าแรงขึ้นเยอะเลย เฮ้ยมันเอาหางเล่นแล้วเฮ้ยสองครั้งเลย ท่านี้ในเวิลด์ไม่มีแต่ท่าเฮียเดียวมี
ลืมไปแล้วไม่ค่อยได้เจอมันนี่เฮีย
ไปดีกว่า
แม่งมันเอาตัวเสืออันนี้ออกไม่เอาไปใส่เป็นแบมบาโล่
เคยไปล่าอยู่
เฮียไปเลยพี่
เคยล่าอยู่ ช่วงหนึ่ง ถึงช่วงตอนล่าสุดก็เคยล่าอยู่เพราะว่ามันนี่ มาทำของอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
โอ้ยจะตายวะ
เออไปดีกว่า เออมันไปดีกว่าของจริงเนี่ย
กำลัง on tour อยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันขี่เร็วอยู่ตัวมันเร็วมากเห็นไหมแล้วมันแว้นไปแล้ว เนี่ยจะถึงกันแน่ไอ้เจ๊แม่งสุดโหดว่ะ ทิกเล็กตัวมันเร็ว
อ้าว
อ้าวกลับมาแล้ว
แล้วมันก็วิ่งออกมาเอา
<laughs> กลับมาแล้วอะไรเนี่ย
แท็กซี่แท็กซี่เฮ้ยแท็กซี่
ว่า fake แท็กซี่ไอ้สัตว์
สี่ออมแล้ว <laughs>
<laughs> ไอ้เจ็ดโดน fake แท็กซี่
อย่างเดียวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยของตกเต็มเลยเก็บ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 
แท็กซี่
เฮ้ยทูบระวังทูบเต็มเลยข้างล่าง เฮ้ยอย่าเพิ่งตะโกนนะโว้ยโอ้โหฟาดไปดิโดนทิกเล็กทั้งนั้นไอ้เหี้ย โอ้น้ำตาจะไหลโอ้ย ทูบไอ้เหี้ยทูบเต็มเลยไปดีกว่า เฮ้ยท่าโหดระวัง อย่าใกล้นะฮะท่าโหดไป
เออ อะไรมีบอม
มันมีท่าโหดด้วยไปดีกว่า
เอา เอาแม่งเอ้ยไม่น่ากลัวตีกับอากาศเลยคุณ
เท่ อ้าวโอ้ยกูก็เตือนโดดเตียงอากาศตาย
อ่ะ โอ้ยเหี้ยแม่งนี่
เกือบตายเหมือนกันไอ้เหี้ย
กูตีกับอากาศ
แมว กูตีกลางอากาศตะกี้เกือบตายเลยเหี้ย เปิดฮิวเลย
ซีนี่มันตัดขาด
ช่วยไม่ได้ตีกลางอากาศมันเท่ โอ้ยหน้าแตกไปเลยสุดโหด โดนกูฟาดไปสุดโหดเลย
อ่าระเบิดด้านหลังไอ้สัส
โอ้ยมันมีไฟแถมด้วยเหี้ย โอ้โหโอ้โห ไม่ได้ยินเสียงแมวร้องแต่ว่าไม่เห็นได้หิว แมวหิวโม่ไอ้ถ้าโหดระวังไปแล้ว ไม่เกี่ยวอะไร
เร็วๆบอมโอ้ โห
มึงเจอท่าระดับ AOE ขั้นสูง
ไป
AOE หน้า Ready to E นี่ MRE
เดี๋ยว
ไม่โดนไอ้สัตว์แม่งตีไม่โดนเนี่ยไปดีกว่า
เออระเบิดโอ้โหเดี๋ยวระเบิดโดนครับ
โอ้ยเย็ดแม่งแม่งพ่นไฟมากูเคาน์เตอร์ระเบิดไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
ไปแล้วปะ <laughs> ไม่เอ้ยมันนิ่งอะแล้วไงวะ
มันเออโดน นี่ยังไงวะแม่งระเบิดลงไอ้สัส
<laughs> เกือบตายเลยเหี้ยโดนระเบิดเล่น มันโกรธเลยเอ้ยมันเอาทูบปักด้วยเหี้ย มันเอาปักกำแพงด้วยอันตรายมากเข้าใกล้นะ ไม่โดนว่ะ โคตรเสียดายเลย
เฮ้ยระเบิด
ไปดีกว่า โอ้ยทูบเต็มเลยเหี้ยไปดีกว่า
โอ้
ไม่โดนแฮะลำบากเลยแฮะ
โอ้เหี้ยแย่ละ
ตัวมันเด้งขอโทษ กูเป็นคนตีมันเอง <laughs> เอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน
อ่า
บิดหนีกัน โอ้ยยังจะโดนอีกเหี้ย
อ่า
ต้องบอกว่าบิดมาโดนเป๊ะๆเลยเหี้ย
เออเออเออสะเทือนแล้วตอนนี้บอม
ไอเจ็ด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 โจมตีระยะไกลอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอเจ็ดปามีดเยอะไอเจ็ดไม่อยากเข้าใกล้แล้ว โอ้โห
ดูดีดูดีไม่เข้าใกล้เลยเนี่ย
โคตรเจ็บ ตัวมันเหี้ยไปแล้วมั้ง ไปใช่ไหมเออไม่วนกลับมา
ไปแล้ว
<laughs> วนกลับมาที่กูเปิดตุ๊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  เฮ้ยปลาใจดีทำไมมีตัวเดียววะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตีแบบเท่ๆนะ
เอ้า โอ้ยระวัง
เอาเอ้ยเอ้ย
ตัวมันบังอยู่
หางระเบิด
ตัวมันบังอยู่เนี่ยเมื่อกี้แม่งแอบวางระเบิดไว้สัตว์ อ้าวอ๋อท่าใหญ่เหรอโอ้ชิบหายแล้ว
เออ ปิงบอม
โอเครอดอยู่ โอ้ย ไปแล้ว
เออ เอา แบบจะสัก
อืม สัตว์ พุ่งไปนู่นเนี่ย
เปิดลงไอ้เนี่ย
<laughs> <laughs> มันมีความสุขมากเลยดูมันดิ
โอ้โห โอ้โห
ท่าร้าย ไอตอนปล่อยไม่เท่าไหร่หรอกไอ้แต่ตอนลงเนี่ยสุดที่เลย โอ้โห
โอ้ยแม่งมีระเบิดด้วย
หัวทิ่มเลย
เอ้ยกูกลัวผีนะกูไปแล้วอะ
ไป <laughs> เอาพุ่งไปนู่นนะ
กูกลัวผีกูระวายบัฟไอ้เหี้ย
เอาก็วายบักจริงเงี้ย วายบักตัวใหญ่เลยนั่นน่ะ
เอวายบัฟไอ้สัตว์
วายบักจริงครับไอ้แต่แค่เป็นวายบักตัวใหญ่ ไปนู่นแล้วไว้ เอ้ามันลงพอดีเจ็บจี๊ดเลย นิ่งไปเด๋ โดนไหมโดนอยู่
อ้าวไม่งเลยเสียเกมปีเลยสัตว์
มันคำรามโหดเลย ถ้าอันตรายมากมันจะถ่ายระวังด้วย
โอ้
เฮ้ยนั่นเอง กูตีนิดนึงแล้วก็ไปอะไรอะไม่อยู่ยาวแล้วอยู่ยาวแล้วมัน โดน โอ้ยมันกัดกูโอ้ย จะตายแล้วโอ้โหเลือดกูเหลือเหี้ยมาก ต้องคิวอย่างด่วน
เปิดลงที่อะไรวะ โอ้
เฮ้ยระวัง โดนพ่นอัดหน้า สองรอบ
เฮ้ยอุ้ยเหี้ย
โดนบัฟมาก็เงี้ยแหละเอ๊ะ
ดีใช่ไหม
โอ้ยมันแง้มกู
เฮ้ย
ไปดีกว่า มันล้มอ๋อไม่ล้มไหม ก็คิดว่ามันล้ม
เป็นอะไรพี่
โอ้โห แม่งมัวแต่พะวงระเบิดจนคิดกูลืมว่ามันมีท่าเมลีด้วยไอ้
โอ้โห โดนระเบิดพี่ น้ำ
ไม่โดนนะ
เหี้ย
ไปดีกว่า เฮ้ยแมวบัฟอย่างงี้ลุยเลยดิ เฮ้ยปลาใจดีโอ้ย
โอ้โห
เกือบตายกูจะตายแล้ว
กินไม่หยุด
ไปแล้วใช่ไหมไปแล้วแหละ ฟรี โดนไหมโดนแหละ
โอ้ย้
โอ ยมันท่าโดนบัฟใหม่มันก็ใช้ทั้งวันเลยเหี้ย มันใครคัชคอไหมใครมีคัชคอไหม มันนิ่งอยู่
ไม่มีไอ้เหี้ย มีวิ่งกระโดดกรอบหน้ามาเลยสัส โอ้ยแย่เหี้ยมาตีมี
<laughs> ตัวน้อยลูกน้องมันจ้างมา
จริงเหี้ย ฮีโร่บักครับพี่เหี้ย
จ่ายเป็น Robux ไง
โอ้ยมองไม่เห็น
หน่วยเงินในอนาคตที่บัก
โอ้ เอาไปแฟนอะไรเนี่ย
น่าจะเจ็ดอะถ้าไม่ใช่ของมึงกับของกูก็น่าจะเจ็ด ไอ้เจมันซีเดเล่ไม่พูดบอกบากาไม่ได้ทำซะหน่อย
บากาฉันไม่ได้ทำสักหน่อย เสกขึ้นมาเองไอ้โง่
<laughs> ใครเสกโปรไอ้กูหัวเซิร์ฟโปนมา โอ้ยโดนกระปอมตัวเล็ก ข่วยมัน แม่งจ้างมาไอ้สัตว์โอ้ชิบหายโอ้ย
โอ้ตีอะไรมั่วหมดเลยเนี่ย แม่งมั่วบ้านงานหมดแล้ว
โอ้ยพ่นไฟ แทบจะลืมแล้วไม่มีท่าพ่นไฟได้
โอ้โหหมู
เว้ย มันตีโดนตอนกูเคาน์เตอร์หมดไอ้เหี้ยโอ้โหระเบิดต่อ โอ้โหระเบิดอาหน้ากูต่อด้วย กูใช้ potion เยอะกว่าตัวนี้มากกว่าไอ้เหี้ยลาจังเนี่ย
เอ้าไม่ตีกู
โอ้ย โอ้ย
มีต้นไม้อยู่
ใช่
ต้นไม้
อะไร ทำไมมาหากูทำไม
โอ้ย
มันบินต่ำอย่างไว้
เริ่ม
โอ้ชิตชิตชิต
จะทิ้งระเบิดแล้ววะ
ไปละ
วางไว้ดีนะ
โอ้ยโอ้ยไม่หยุดเลย โอ้ย
โอ้โห
แม่งมาชนกูไอ้สัตว์
เอ้า
ไปแล้ววะ
ทิ้งระเบิดจากไฟแบบ
ไปแล้วไปรับเลย
เออไม่ใช่แฟดโอ้ยปาแฟดมั่วเลย
สวยอ่ะมันกลับมาแล้วมันตาบอดแล้ว ไอเนี่ยมันเป็นสถานะใหม่สถานะตาม่วงคือเหี้ยโดนต่อยไอ้เหี้ย เอาช่างแมงกะฟานเลยแล้วกัน
อุ้ยโดน1,000เหรอวะเนี่ยร่างแต่มันสุดโหดจริง
เฮ้ยมันจะตายแล้วใครมีแท็บบอลไอ
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
แต่หนีก่อนตอนเนี้ย
เอาเดี๋ยวดิโบ ว้า
กูมีแท็บวางอ้าว ติดแท็บแล้วใครมีระเบิด
ปาเลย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 
กูไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
เอาไอ้เหี้ย
เอา <laughs> ไม่มีคุณหมดเลยเหรอ เอา
เอาเหี้ยเอ้ยกูรู้ว่าไม่มีกันไอ้สัส
กูไม่มีไม่เคยพก ลืมซื้อ
ไอ้คุย
เอาบันเทิงแล้วทีนี้
มึงปัญญาอ่อนเลย
เอาบันเทิงเลย
เดินมาดีโง่ เอาเดินไปนู่นอีก แล้วใครมาอยู่นู่นไอ้สัส
ไม่รู้ไม่รู้แมวแมวอยู่
ไม่มี ก็บินหนีไปออกเกมไอ้เหี้ย
มันมาแต่ระเบิดเลยมาแล้วมาแล้ว เออ
คนปัญญาอ่อนเลย
ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเลย
จริง
เอ้ยตัวชิวๆอยากรู้เลยตัวอะไรอัพแรงวะ